มาโหลดบ่จัก
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พอๆกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
วีลงมันสุด
แน่ผู้สาวจ่อยกำลังแต่งโตว
มาเถอะพี่น้อง
โอ้วี
โอ้ย เอาออกมาซุบใส่หัวเข่าวีซะก่อนเลย <laughs> พี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็ดหยังดอกคันให้นางใส่ผมยาวๆนั่นนี่นะสิมา
สิได้วีแต่ผมนี่แหละพี่น้องเว้ย
<laughs> สิข้างแต่ผมนี่แหละ ฮะน่ะน่ะ
คอย มันสีนะ
คอยเฮ้ยมันสิคูออกเบิด
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ลมลมลม
อุ้ย งามเลิศเลอพี่น้อง
ตัวกระปินหนาขึ้นทั้งเนื้อติ
น้ำไผ่นี่
ให้เจ้ากิน
โอ
ใจ
้
งามเลิศเลอพี่น้องมึงแน่สีผมนั่นอุ้ยเสียแต่เพิ่นบ่ได้อันเขียนคิ้วกับใส่ปาก
คัน ข้าแม่นไปย่อมได้สีนี่คือสีขากเนาะบัว
ได้ ไปสั่งเขา
เราให้
ได้เขาใส่สีกันเนาะ
เราให้ วีแห้งเรา
บ่ให้วีแห้งก็คอยวีเฮ้ยกลับไป
พี่น้องหวานเป็นนะ
หมอดแล้วเฮ้ยวีปล่อยใหม่บัดนี้พอแล้วเฮ้ยอย่าวีแห้งไรมันหล่นนั่น โอ้ย <laughs> มันเข้าปากเขาอันนั้น
เถอะ
เออปิ่นหนามาทางนี้แล้วมันจังอันนั้น
เอ้ยเอ้ยปลาเถอะ
ผมหล่นเฮ้ย
อืม
สวย
ยาย
เอาอันลูกไปก่อน
ปานั้น
เด้
ปานั้น
เอาลูกอีโจ
ปาดองอันนั้นน่ะ
เอออีอานะ
ปาดองอัน
เอาลูกอีโจบ่อันนี้
เออนี่แหละพัวนะ พัวเรา
มันต้องชิโน
เราที่โดน
เออ
อีโจทางว่า
อีอาเด้
แม่มันออกมาแล้วจ่อย
ยัง คุก
โอนตะดำนะ
เออ
โอ้ในลูกโจเจ้ามี
พี่น้องมึงแน่ผมสะจ่อยนะคอยวีเนี่ยเฮ้ยจ่อย
นะ
บาดดองนี่ละกาไปใส่
เฮ้ยอันบัดดองน้องอันนี้โตกะใส่เด้อเฮ้ย
อันห้างเจอมาลาเด้อจ้อย
ใส่แข่งแล้ว
เฮ้ยโตกะใส่แล้วก็ใส่สิน
ใส่แขกเจอมาลา
ใส่เสื้อไหม
ว่ามีสินค้า เสร็จโป่งแล้ว
ใส่ตะโปง บ่ต้องไปล้างถ้วยล้างจานเฮ้ยแต่งตัวงามๆไปนั่งกินโลด
งานหลอกเนาะ
ด้านล่าง
ยังอยากเป็นอยู่ไผ่ปลอมน่ะ
เป็นข้าง ว่าอยู่อะไร
มันจะมีเถอะเนาะ
ใจเย็นๆแม่อยากเป็นผู้หญิงนะอย่าใจร้อน หวีผมเผื่อมันสิแล้ว
เอาวิธีแห่งออกไว้
หักผมนะนุ่มๆนะบัวบ่แม่นมันสิแค่นั้นอันนั้นเนาะ แบ่งทรงมา
งามเลยงามเลย
น้องสลาหัวควันสะจ่อยจะนั่งเสียเอาได้ว่าซั่น
แต่สีแดงแม่ส้มนะก็ได้
ทาสีแดงนะเฮ้ยในอันกระตานะน้องสลานะ
สีแดง
มันจะเข้ากัน
อันนั้นเด้บัวตัวอันเขียวตัวเจ้าทาตะกี้เห็นเด้
มันบ่งาม
มันจะเข้ากันกับผมน่ะ
เจ๊จะขับสีผมกับสีจริง
อันนี้รถซบ ตายจุดลืดอยู่เนาะ
แต่ ซาได้เชื่อดิ
กูบอกอย่าท่าสีศพมันบ่งามเนี้ยอะ
ทาไหนเฮ้ย ทาไหนเฮ้ย
ไอ้สีชก
สีนี่มันขี้ไล่
ใส่เข้าไปพี่น้อง
โอ้ย
ใส่พวกใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปเลย
อ่ะ
นักแต่ผมอัน
บ่ได้เห็นหยังดอกบัดนี้นะ
เบา
พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมาได้ร่างเคยได้แรกเพิ่นสิเป็นเจ๊นี่แหละ
อืม
อืม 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 ทาลิปสติกกันบ่แม่นสิย้อมอันนั้นคือเฮาได้บัว ทาถั่วเบิดเลยเฮานะทาใส่น้อยหนึ่งแล้วเฮาอันนั้นเอา นางน่ะเอาถั่วเบิดโลด
อ่า
ทานใส่แน่นๆทั้งเทิงนะเฮ้ยเออนี่หันแล้ว
ติดพดมาจัง
เลิศ เมื่อกี้นี่ผัดบ่กินบ่ใส่กินตำข้าวปุ้นคือว่าแหละใส่ไปกินตำข้าวปุ้นสีข้าแต่ผมหั้นแหละสีหน้าสีหลัง
อืม
พอดี <laughs> พอดีหมูสิสวดเบิดฟ้าบอก
อืม โอเค
แล้วเลยเฮ้ย
ได้เลย
ตัวคือบ่ทาคิ้วสีแดงนะเฮ้ย
อ่าข้าว
ปิดหลังมาดูค่ะเฮ้ย พูน พูนตกแอวพูนเนาะ
เออ หัดซาสลับปลีกระเป๋ามา
มันก็สิแม่นน่ะแหละไปให้เขาเจ้าเฮ็ดให้บ่ ฮะกินตามข้าวปุ้นแล้วแล้วยังอยากกินข้าวอยู่ เบิ่งเอ้ยเองสิวีให้ซะละวีนะ
แต่ไปงานสงกรานต์มา
สีงามอะลีเนาะ เลือกเองบ่เฮ้ยสีนี่
เออ
ชุเพิ่นมาแต่ไสเนาะ <laughs>
เคยหีปึก
ไม่ใช่
ไปเห็นกลางคืนนี่ก็สิแตกตื่น เป็นตาย้าน มันบ่คือจ้อย
ไข่มดแดงสบายดีพี่น้อง
บ่คือ
พี่น้องสบายดีเด้อ ไข่มดแดงแม่
ไอ้มีว่ามันบ่คือเฮ้ย
เอากระต่ายมันก็ไปสู่
มันงามแล้ว เอาแหวนลงดูเฮ้ย
ก็สิ่งงามเชื่อคุณแม่นะ
ต้องเปลี่ยนมา
เอาแหวนออกดูเฮ้ย
กินยังนะ
นะ
เอาเป็นจังซี่
<laughs> ไอ้มีใส่บังดูค่ะ ใส่ให้ไอ้มีด้วยจ่อย
ฮะ 50ใส่เนาะใส่ยึดทวารเนาะ
จอย
อืม
ฮะ
<laughs>
โอ้ย
เออ
ว่าแม่จ้างกับป้าน
บ่เข้ากันนั่งหน้า
นะโอ้เข้ากัน
แต่เทศจริงนะสีผมน่ะมันงามเลยเนาะ
จอย
<laughs> ตบ <laughs> จับผมหน้าผากไอ้
จ้า
<laughs> จับผมหน้าผากมาสิคู่ออกมาเต็มมือ
มันบางคนบอก
นะ
<laughs> อืมมอเอาอันนะมาสำนั้น
นะ
สีดำน่ะมันต่างหากได้อ้ายมันกลัวผม
สีดำ
เออนั่นแหละ
ก่อน
เขายุบให้มันออก
อืม
อ๋อ
เอาไปใส่ให้ไอ้มีด้วย
ง่ายๆเออ
เบิร์ดแล้วตามขอบคุณนะ
เบิดเลยเด้
ว่าไง
กินหากะยานี่
ตามเบิร์ดเลยบอ
ตำบ่ได้เบิดตำตรงนี้
ไปเฮ้ยไปเอาหมก
ตำตรงนี้
ก่อน
ว่าแกงเขียดบ่หรือเจ้าต้มนี่นะ
โอ้ยป้องให้แน่น้ำแห้งแล้ว
ใส่ให้ไอ้มีด้วย
ตั้งหลาย
โอ้
เบิ่งสิใส่แน่
โต๊ะโต๊ะ
เจ๊ใหญ่เฮา
น้ำยังไม่ได้หลายได้
มัน
แต่ว่าปีนคือใช่แค่เปิดใส่
ใส่
ใส่ให้ไอ้มีด้วย ใส่เอาไปวางใส่
เห็นกลางคืนเนี่ยเป็นตาย้าน
ใส่งงล่อง
เออเอาไปใส่ให้ไอ้มีบัดนี้
มาเลือกตั้งคือม่วนแท้เนาะ
ห่วย มันบ่ทันได้แม่นมือมันเฮ้ย
ลองได้นี่นะลองแล้วได้นี่
ขึ้นนางหัวคนเนาะ
มือถ้าเลือกแล้วพากันลองเข้าไป
ใส่
เออ
อืม
เขียนมาพากัน
บ่
กิน
ผมสดจอยเอาเฮ้ยทำความสะอาดมันหน่อยคอยเด้อ
น้องแค่ได้เงินอะไรไปได้ก่อน
ฮะ
ให้จิบนะ
4,000
อ๋อ ขอบคุณคุณพี่หลายๆ
คุณป้า
แล้วคุณป้า ที่ฝากเงินมาให้น้องแคท ฝากมาให้มึงบอก
ฝากไปให้ไปหาหมอ
เออ
อ่ะวินะ
หาหลับไป
กัน
เลือกตั้งแล้ว
สองคน
เนาะ สองในวันนี้สองคน
สองคนเอื้อยผู้หนึ่งนะ1,100ป้านะ 3,000
อ่า
เลือกตั้งแล้วก็ไป ไปใส่สภาพนั่ง มึงไปบ่อนที่มึงบ่เคยไปนะ
ผมเฮาเรียนเนี่ยครับเห็นนะ
จะคิดไปหม่องใดเนาะบัดนี้
อืม
ห้ามตาอุดรนะ
อยู่ไสไหมเฒ่า
ก็อยู่ในสวรรค์นี่แหละ
สงกรานต์
อยู่สวรรค์อีกเลย
สงกรานต์จาก
บ่ยากนะเฮาไปนำรถ
จังหวัดระยอง
อันนี้
บ่ยากดอกไปนำรถสายทางบอก
เออไปนำรถสะทางเขาบอกเขา
เขาเขาก็ไปจอดให้เฮาลงโลด
ทางทางพรนั่งอยู่เด่นคิวโหลด
อืม
เส้นเดียวกัน
คิวรถตลาดบ่
คิวโหลดสวรรค์
อ่า
นั่นแหละมันอยู่ในคิวรถตลาด
ตอนนั้นแล้วที่เราตลาด
สวยเลยสวยเลยพี่น้องเอ้ย
อือ อืมโพู
บอกเขาบ่ยากดอกเขา
สีกับอุ้ย
บอกแล้วเขาก็ว่า
พอแล้วเฮ้ยมันอู้ปีไรกับบดีดอกหล่นมันเลย
มาเอาข่อยในเด้อเขาก็ยังไปเอาอีกได้อฮะ
อ่ะไปไปสวยเลยสวยเลย
มันหล่น
อืม สวยเลยสวยเลยพี่น้องสีผมเพิ่นจ้ะ
หึคันอากาศร้อนๆมันก็บ่ได้ค่อยอันออกร้อนได้คันอากาศเย็นแล้วมันออกร้อน
กินแล้วพากันย่างนี่เด้อ
และซ้ายเรา
จะมันเป็นหยัง
ตำกุ้งสดอีกได้อฮะ
อยู่วะ วะ
เอ้าคือจังว่าว่างไว้ในนี่นั้นไปไสเลยลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกัน
อ่า
ย่างไปห่อนแล้ว
ใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนสบายดี
เออนั่น
ยัง
<laughs>
เอา
ระวังตรงมันหอม